เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตสำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ คืบหน้าล่าสุดมาอัปเดต วันนี้มีความคืบหน้าล่าสุดมาอัปเดตนะคะ และเช่นเคยก่อนไปอัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยได้อัปเดตว่าตามที่ครม.ชุดเดิมได้เคยมีมติจัดทำโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนะคะ โดยจัดงบประมาณสนับสนุนและได้จ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยแล้ว ในฤดูหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า การรณรงค์ตัดอ้อยสดและได้เงินช่วยเหลือยังมีการทำต่อเนื่อง ซึ่งมติครม.มีข้อผูกพันถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก แต่เมื่อจบฤดูหีบต้นเดือนเมษายน ล่าช้ามาจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดความไม่ชัดเจนในอัตราเงินช่วยเหลือและไม่กำหนดเวลาการจ่ายเงิน ความคืบหน้าล่าสุดในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.มีมติของงบประมาณ แปดพัน ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก โดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป หากคำนวณระยะเวลาทำงานที่ระเบียบราชการมีลำดับขั้นตอนต้องส่งต่องานไปอีกหลายหน่วยงาน รวมถึงการต้องตรวจสอบยืนยันข้อมูล คาดว่าเงินช่วยเหลืออ้อยสดจะโอนเข้าบัญชีชาวไร่อ้อย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาล ต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องเตรียมและตรวจสอบบัญชีธกสให้ใช้งานได้เป็นปกตินะคะ บัญชีไม่ถูกปิด หากมีหลายบัญชีต้องเคลียร์เลขบัญชีให้ถูกต้อง กรณีชาวไร่เสียชีวิต ผู้รับมรดกตามกฎหมายจะต้องทำเรื่องเพื่อเปลี่ยนสิทธิ์นะคะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย ตัดอ้อยสดคุณภาพดี เพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก นะคะ ซึ่งรอการจ่ายเงินอยู่ณขณะนี้ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กดติดตามไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารเป็นระยะระยะนะคะ